สวัสดีค่ะ วันนี้เราไม่ได้ถ่ายน้องเสาร์ 5 ลงคลิปมานานแล้วนะคะ วันนี้ก็เอาน้องเสาร์ 5 สุดหล่อมาฝากแม่ๆนะคะ ก็ไม่มีเวลานะคะแม่ๆจ๋าไม่ค่อยมีเวลานะคะ วันนี้ก็นะคะแม่ๆท่านใดที่ติดตามน้องดูนะคะอยู่นะคะ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจนะคะ แล้วก็ช่วยกดติดตามให้น้องด้วยนะคะ วันนี้พาสุดหล่อ มาชมนะคะ มาชมนะคะ แม่ๆนะคะ วันนี้มาดูอาการน้องเสาร์ 5 นะคะ ตอนนี้นะคะ คือถ้าแม่ๆหลายท่านที่ติดตามน้องมานานแล้วนะคะ แม่ๆก็จะรู้เนาะว่าน้องนะคะ ตรงแก้มน้องนะคะ จะมี ตุ่มนะคะ ใหญ่ๆนะคะ อยู่ข้างแก้มนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีตุ่มใหญ่ๆอยู่ข้างแก้มนะคะ ซึ่งก็ตุ่มที่น้องควานบอกนะคะ ว่าเป็นมหาสนุกนะคะ แต่ว่า มันก็แตกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ มหาสนุกหรือว่าฝีหรือเปล่าน้องขวัญก็ถ้าว่าจำไม่ผิดนะ แล้วมันก็แตกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็นะคะนี่พามาชมนะคะ แต่ก็น่าจะเจ็บอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เจ็บไม่มากนะคะ เพราะว่าแตกเองนะคะแม่ๆจ๋ากำลังแตกเมื่อเช้านี้นะคะ แต่ว่าตกสะเก็ดมาหลายวันแล้วนะคะ เป็นอาทิตย์แล้วนะคะกำลังมาแตกวันนี้นะคะแม่ๆจ๋าฝากเป็นกำลังใจช่วยน้องด้วยนะคะ นี่นะคะ อาการตอนนี้น้องขวัญก็ได้โทรไปถามคุณหมอนะคะ ว่า เราจะดูแลน้องยังไงก่อนนะคะ เบื้องต้นนะคะแม่ๆจ๋า ก็คุณหมอก็บอกว่าวันนี้คุณหมอไม่ว่างนะคะ วันนี้คุณหมอติดธุระนะคะ ถึงจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ ที่คุณหมอจะเข้ามาดูนะคะ ก็นี่นะคะ มีฝีแตกอยู่ข้างแก้มนะคะ คุณหมอก็ให้อาการเบื้องต้นว่าให้ไปซื้อน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือมา การล้างให้กับน้องช้างอ่ะ น้ำเกลือแค่แต่ว่าขวดเดียวมันไม่ได้นะคะ มันต้องล้างเยอะนะคะแม่ๆจ๋านะคะไม่ใช่เพียงน้ำเกลือแค่ขวดเดียวนะคะ มันต้องล้างเยอะนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าน้องช้างเขาก็เป็นใหญ่นะคะ ช้างเป็นสัตว์ใหญ่นะคะ มีน้ำหนักที่เยอะนะคะ แล้วก็ ต้องนะคะ ต้องใช้ยาในการรักษาที่แบบเยอะนะคะแม่ๆจ๋านะคะ วันนี้ก็พามาชมอาการของน้องนะคะ น้องขวัญก็จะคิดว่า จะแตกตอนที่แบบเป็นหนุ่มนะคะ หรือที่แบบว่าตัวแบบโตเต็มวัยอะไรประมาณนี้นะคะแม่ๆจ๋า โตเต็มวัยประมาณนี้ แต่ว่าไม่คิดเนาะว่าจะเป็นเร็วนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเราก็จะเอาน้ำล้างนะคะ พี่ควานก็จะล้าง เพราะว่ามันเป็นรูเล็กหรือเปล่า นี่นะคะ พี่ควานอุ้ยบีบออกแล้ว ออกเยอะมากเลยนะคะ โอ้ยนะคะ แต่ว่าเราจะล้างก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปซื้อน้ำเกลือนะคะแม่ๆจ๋า พอดีว่าน้องวานกำลังกลับมาจากตัดหญ้านะคะกำลังกลับมาจากตัดหญ้านะคะ เมื่อเช้าเห็นแล้วแต่ก็บีบไปแล้วนะคะ ทีนี้กำลังกลับมาจากตัดหญ้านะคะ แล้วก็โทรถามคุณหมอแล้วคุณหมอก็ให้คำแนะนำแล้วเราก็ เปิดกล้องนะคะ เปิดกล้องวิดีโอคอลนะคะ ให้คุณหมอได้ดูว่า มีลักษณะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะ แต่ว่า นี่นะคะ เราก็ไม่กล้าเอาน้ำฉีดเท่าไหร่ เราก็ต้องไปซื้อนะคะ ไปซื้อน้ำเกลือนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ เราต้องทำเก็บที่หลับที่นอนให้เสร็จก่อนนะคะ ถึงจะได้ไปซื้อน้ำเกลือมาใส่ยาให้กับน้องนะคะ แต่ว่ามันเริ่มยุบใช่ไหมพี่ขวัญอุ้ย นี่ดูนะคะ เนาะ คือแบบ เราก็คิดแบบว่ามันใหญ่เนาะใหญ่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 มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้พอมาตอนต้นเดือนน่ะ ตกสะเก็ดนะคะ ตรงแก้มนะคะ มันเกิดอาการแบบ คือ เราสังเกตเนาะแล้วว่าทำไมมันถึงตกสะเก็ดอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันตกสะเก็ดตรงแก้มนะคะ ตกสะเก็ดออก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 แล้วพี่ขวัญอุ้ยก็บอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเริ่มจะสุกแล้วใช่ไหมภาษาบ้านเรา ฝี หรือว่ามหาสนุกอันเดียว นะคะเขาบอกว่ามันเริ่มจะสุกแล้วนะคะเขาพูดพี่ขวัญอุ้ยบอกอย่างนี้นะว่า ฝีเริ่มจะสุกแล้ว คือแบบจะแตกแล้วอย่างนี้นะคะก็ เราก็ดูอาการน้องไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเมื่อวานน่ะซึมนะคะ ซึมแบบคือเหมือนมีน้ำอะไรซึมๆออกมาจากรูเล็กๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นรูเล็กๆนะคะแม่ๆจ๋ามันเป็นรูเล็กๆอยู่ตรงข้างแก้มของน้องนะคะ นี่นะคะ พี่เสาห้า <laughs> นะคะ แต่ว่า เราก็พอมีประสบการณ์มาเบื้องต้นนะคะ แต่ว่า น้องก็ไม่ถึงขั้นว่าที่จะเจ็บเนาะเจ็บไหม ร้อนไหมที่บีบเมื่อกี้ แต่ว่าเมื่อก่อนน้องควานเคยจับนะ ตรงที่ตอนตกสะเก็ดน่ะ มันออกแบบร้อนๆนะคะ แต่ว่าตอนที่เป็นแรกๆอ่ะ ตอนที่ฝียังไม่สุกอ่ะ คือมันเป็นปกติ มันเป็นก้อนเนื้อปกตินะคะ พอมาตอนต้นเดือนนี่แหละนะคะ มันออกแบบเหมือนกับร้อนๆอะไรประมาณนี้นะคะแม่ๆจ๋า ออกแบบคล้ายๆว่าเหมือนกับแบบฝีจะแตกอะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ก็เลยพาแม่ๆมาชมก่อนนะคะ พี่เสาร์ 5 เสาร์ 5ครับ เฮ้ยทำตาปิบๆด้วย น้องติดขนตาด้วย น้องติดขนตาเห็นไหม นี่นะคะ เดี๋ยวน้องควานจะอัปเดตอาการของน้องนะคะ ลง YouTube ให้แม่ๆได้ชมเรื่อยๆนะคะ แม่ๆจ๋าถ้าเห็นคลิปนี้วิดีโอนี้แล้วฝากกดติดตามช่วยน้องด้วยนะคะ อาจจะได้เปิดไลฟ์นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวน้องควานต้องทำธุระให้เสร็จก่อนนะคะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวน้องควานจะเปิดไลฟ์แล้วก็พยายามที่จะอัดคลิปนะคะ ให้แม่ๆได้ชมนะคะแม่ๆจ๋าวันนี้ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากแม่ๆนะคะ ส่งกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ